สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุภูสุคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางลาวเพื่อนบ้านขามโค้งนะคะหลังจากรัฐบาลไทยออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะมีบางคนบางท่านที่ถามว่ารัฐบาลไทยของปู่ขุขันธ์มีบอนะแอดก็ แจ้งไป แล้วนะคะว่ารัฐบาลไทยงวดที่แล้วปู่เพิ่นงดนะคะบ่ได้ให้เพราะว่าติดภารกิจอยู่บุรีรัมย์เนาะ วันนี้ก็ จะเป็นแนวทางเพื่อนบ้านลาวข้ามโขงเนาะ ของงวดวันที่สิบเจ็ดอะของงวดวันที่สิบห้านี่ก็ ถือว่าหลุดไปเนาะค่ะคือหลุดไป เลขออกแปดห้าหกสี่สี่ศูนย์สองตัวคือหกสี่เนาะค่ะ ปรากฏว่าให้เจ็ดกับเก้ามาหกเนาะค่ะ มาหกแทน เก้าสี่ หกสี่เนาะค่ะ ก็ หลุดไปแต่ว่าปูเข่ามาทั้งหมดน่ะวิ่งรูดสิบเจ็ดงวดติดแล้วนะคะ เข้าสิบเจ็ดงวดติดแล้วงวดที่แล้วก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ ส่งท้ายให้อีกแล้วเนาะโอ้ย ส่วนพอเข้าบนเข้าล่างปุ๊บงวดนี้ก็ละ นี่ไปเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อคุณพ่อคุณแม่เพราะฉะนั้นปูเพิ่นกับเข้ามาวันที่สิบก็เข้าอยู่นะคะ วิ่งรูดก็เข้าจับคู่ก็เข้า ยี่สิบแปดนี่ก็จับคู่ก็เข้าวิ่งรูดก็เข้าเนาะ สามงวดสี่งวดติดมันวะนี่จังงวดแล้วจับคู่เนาะ บนล่าง บนละบน มันบ่ เข้าบน อันนี้ก็เข้าล่างเนาะค่ะ บนล่างแล้วก็จับคู่นี่เข้ามา ทั้งหมดนี่ สิบเจ็ดงวดแล้วเนาะค่ะสายวิ่งสายรูดเนาะ อ่ะสรุปให้เนาะค่ะเดี๋ยวว่าย้อนหลังเบื้องหลายๆแอด พูดคนเดียวเนาะค่ะก็ เว้าเนี่ยจักหน่อยเนาะค่ะพอให้ได้เวลาด้วยเนาะ คันบ่ได้แปดนาทีสิบนาทีเนาะค่ะ อ่าเพิ่นบ่ดันโฆษณาเนาะก็ต้องกราบขออภัย ก็แบ่งปันกันเนาะค่ะ อะลุ่มอล่วยให้กันและกันคอมเมนต์แบบสุภาพนะคะรบกวนใคร อ่าเข้ามาแล้วเนาะค่ะฝาก คอมเมนต์ใต้คลิปให้แอดนำแน่เด้อค่ะเปิดค่าการมองเห็นให้ด้วยนะคอมเมนต์กันมาหลายๆเนี่ยเด้อค่ะ ใครรอแนวทางของปู่แขกขู่ขันเด้อค่ะ ปู่ส่งมาให้แล้วว่าเอาไปเว้าก่อนวันนี้มีไลฟ์สดเด้อจ้ะมีไลฟ์สดช่วงเย็นด้วยนะ ปู่บอกว่าติดธุระอยู่เอาไปพูดบอก เอฟ ซี ก่อนเพิ่นว่า อืมใครรอใครตามเนาะ สิบเจ็ดงวด อันนี้งวดที่สิบแปดนะ งวดที่สิบแปดเพิ่งหลุดไป ของแอดนี่แนวทางเพื่อนบ้านหรือรัฐบาลไทยแอดไม่ได้แม่นหลังเลขออกนะคะคือแอดก็จะทำคลิปก่อนทุกรอบนะคะแต่ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube แม่นก่อนเลขออกอ่ะไม่ได้แม่นหลังเลขออกเนาะ ใครที่ดูเข้าไปดูใน YouTube Short นะคะขอแจ้งนิดนึงใครที่เข้าไปดูใน YouTube Short ที่แอดลงไปหลังจากเลขออกแล้วนะคะอันนั้นคือแอดจะลงเฉพาะเลขที่ออกไปแล้วเนาะส่วน ตัวเลขแนวทางจริงๆนะคือจะลงทางช่อง YouTube โจพารวย อ่ามีช่องเดียวนะคะ ช่อง YouTube โจพารวยจะลงก่อนทุกรอบเลขของพี่ช่างจรวดนะคะแนวทางรัฐบาลไทยขอแจ้งข่าวนิดนึงแนวทางรัฐบาลไทยหรือลาวแล้วค่ะแอดจะลงทางช่อง YouTube ก่อนทุกรอบทุกงวดนะคะแล้วก็พอเลขออกแล้วแอดก็จะเอาไปทำเป็นคลิปช็อตเนาะเพื่อที่ว่าคนจะได้เห็นมากขึ้นก็ให้มากดติดตามทางช่อง YouTube โจพารวยไว้นะคะ ใครที่คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าแม่นหลังเลขออก <laughs> ขอบอกเลยนะคะคือไม่มีค่ะทางช่อง YouTube โจพารวยแม่นก่อนออกนะคะทุกรอบนะคะขอเอาความซื่อตรงความอ่า อย่างเขาเรียกเนาะ ตรงไปตรงมานี่แหละอะแอดจะเป็นคนตรงนิดนึงเนาะค่ะแล้วก็ ไม่มี ตุกติกเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็จะเป็นเรื่องจริงนะคะส่วนใหญ่ เอฟ ซี ก็จะรู้เนาะ เอฟ ซี สายขาประจำเนาะค่ะ ของวันพุธ วันที่สิบเจ็ดนะคะ หกแปด คือว่าตอนนี้ติดธุระอยู่เพิ่นว่า ธุระบ่ได้ถามนะว่าธุระธุระอีหยังเนาะ แต่สิว่าติดธุระกลับไปเบิ่งก่อนนะคุณพ่อแม่นี่ล่ะแนวทางของปู่ ขุขันธ์มาแล้ว รัฐ อ่าแนวทางเพื่อนบ้านวิ่งรูดนะจ๊ะ ได้เบิ่งของจริงที่ปู่ส่งมาพร้อมเนาะ เบิ่งง่ายมากตัวหนังสือของปู่ วิ่งรูดอย่างงวดนี้ สิบเจ็ดธันวา วิ่งแปดกับเก้าแล้วจ้ะ รูดแปดกับเก้าเป็นบนเป็นล่างไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ ก็มีนะคะ ตัวแรก แปดหนึ่งนะจ๊ะ แล้วก็แปดสองนะ แล้วก็แปดห้า แล้วก็แปดเก้า เนาะอันนี้คือหลักแปด หลักแปด ปูให้สี่ชุดหนึ่งเนาะค่ะ หลักแปดให้มาแค่สี่ชุด หลักเก้าเนาะค่ะมีเก้าหนึ่งเนาะ แล้วก็เก้าสอง แล้วก็เก้าสาม ตัวสุดท้ายแปดเจ็ดนะคะเลขตัวนี้ออกดีดีนะแปดเจ็ดเจ็ดแปดนี่ทั้งไทยทั้งลาวเลย อาตมาชอบส่วนตัว แปดห้าแปดเก้า สองตัวนี้ให้น้ำหนักเท่ากันเนาะค่ะ แล้วก็เน้นเนาะว่าเบิ่งตัวเน้นเน้นที่แปดห้า มักส่วนตัวมักส่วนตัว มักส่วนตัวแปดห้ากับแปดเก้าแต่เน้นที่แปดเจ็ดนะคะ เนี่ย เน้นแปดห้ากับแปดเจ็ด ปู่ขุขันธ์ลาววันพุธ สิบเจ็ดธันวาคมสองห้าแปดรอบสองทุ่มครึ่งหรือสองทุ่มยี่สิบสี่นาทีวิ่งรูดแปดกับเก้าไปได้ทั้งบนทั้งล่างสองตัวมีแปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดเก้า หลักเก้ามีเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามและแปดเจ็ดปูเน้นให้อยู่แปดห้าและแปดเจ็ดแต่ชอบส่วนตัวคือ แปดห้ากับแปดเก้านะคะ เดี๋ยววันนี้มีไลฟ์สดนะคะรอบเย็น ปูคูขัน ก่อนเลขออกแล้วค่ะก่อนเลขออกอันนี้ค่ะ อันนี้ของจริงนะคะต้องซื้อแบบนี้มีสีชมพู สีน้ำเงินสีเขียวสี อย่างเนี้ย เนี่ย เป็นของปูเนาะค่ะไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดเก้านะคะแล้วก็เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม และแปดเจ็ดนะคะ ปูชอบส่วนตัว คือแปดห้าและแปดเก้า อยากได้ตังค์ให้รูดกันเด้อโยม อาตมา ชอบส่วนตัวแปดห้าแปดเก้าให้เล่นอย่างระมัดระวัง นะ ระวังแนวทางมีเข้ามีหลุด นะขอให้โชคดีร่ำรวย นี่ค่ะ สาธุนะคะขอให้ร่ำรวยขอให้โชคดีสุขสุขคนนะ ขอให้เข้าอีกเด้อปู่ เย็นนี้จะมีไลฟ์สดนะคะของปู่ขุขันธ์ ก่อนเลขออกนะ ตามนี้เด้อคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุขสุขคนเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะไผกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็ขอให้โชคดีร่ำรวยสุผู้สุคนขอให้แตกสามตัวสองตัวเนาะไปลาวเย็นนี้แล้วค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้น กับโปรดใช้วิจารณญาณเนาะค่ะในการรับชมรับฟังด้วยเนาะ อีกรอบนึงนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ไปเข้ามารับชมรับเบิงกดไลค์กดแชร์กดติดตามใหม่ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยแตกสามตัวสองตัวขามโขงซื้อลอตเตอรี่ไทยสลากกินแบ่งไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งถูกทุกๆรางวัลที่มี นะคะ รางวัลที่หนึ่งถึงค่ะสามตัวหน้าสามตัวท้ายสองตัวท้าย ขอให้รวยขอให้รวยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ